สวัสดีค่ะ วันนี้ลำยอง Story นะคะ พามาดูร้านที่อีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ดูนะคะ เป็นร้านอีกร้านนึงที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ขายอยู่หน้าเซเว่นเนินมะปรางพิษณุโลกนะคะ ขายดีน่ากินมาก เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดต่อออกงานได้ด้วยนะ โทร 0614699481 นะคะ ชิ้นละ 10 บาท ใส่ไข่ 20 บาท ไส้หวาน 5 บาทนะคะ ทำน่ากินมาก ถูกใจเด็กๆ 10 บาทเยอะมาก ปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
8 โมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะพี่
8 โมงถึง 1 ทุ่ม อันนี้มาจากพัทยาพูดตั้งแต่อยู่พัทยาว่าจะกินร้านนี้ นี่นะคะกลิ่นเนยก็หอมมากเลยค่ะ
แล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวรอหวานแป๊บนึงนะลูก
อันนี้ขายอันเท่าไหร่นะคะ อันใหญ่เนี่ย
อันที่ทำอยู่เหรอคะพี่
ค่ะ
10 บาทจ้า
10 บาทโอ้ยอันใหญ่มาก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ เท่าไหร่นะคะ 4 ชิ้น
สองตัว5 บาทค่ะ
2 ตัว 5 บาท จะมีหลากหลายรสชาติเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูรสชาตินะคะ ไส้เค็มพริกเผา ไส้เค็มไม่พริกเผานะคะ แล้วก็ไส้พิสดารด้วย พริกเผาหมูหยอง ฮอทดอกม้วน น่ากินมากชิ้นละ 10 บาทชิ้นใหญ่ ร้านจะอยู่หน้าเซเว่นเนินมะปรางนะคะ เรียกอะไรนะคะเนี่ย
เป็นขนมเบื้องค่ะพี่
อ๋อขนมเบื้อง
แต่ว่าเป็นแป้งโตเกียวของหนูเลยค่ะพี่
อันนี้ขนมเบื้องนะคะ ชิ้นละ 5 บาท
ไส้เค็มพริกเผาให้หนู
แบบว่าใหญ่มาก เบิ่มมาก อันนี้เป็นขนมเบื้องนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นละ 5 บาท มีไส้หวานโตเกียว ฝอยทองครีม นี่นะคะ ก็ได้ขนมโตเกียวมาแล้วค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ชิ้นละ 10 บาทเองนะคะ อันนี้เราเป็นไส้เค็ม อร่อยมาก
แล้วมาอีกแล้ว
ขาดหวานค่ะ